สวัสดีค่ะ ใครสาวกเผือกต้องทำเมนูนี้นะคะ เป็นการผสมผสานกันระหว่างครองแครงเผือกกับบัวลอยแก้วเผือก ทำออกมารสชาติอร่อยมากๆ น้ำกะทิหอมหวานมันเค็ม อร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมเผือกหอมกันก่อนนะคะ ปอกเปลือกล้างให้สะอาด จากนั้นก็หั่นเต๋าค่ะ วิธีการนะคะ แม่ซีจะหั่นเป็นแผ่นๆก่อน หนาสักครึ่งเซนก็ได้ค่ะ จากนั้น หั่นเป็นแท่งๆนะคะ และหั่นเต๋าค่ะ ชิ้นประมาณนี้นะคะ เมื่อเทียบกับมือค่ะตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็แบ่งเผือกที่เราหั่นไว้เมื่อกี้ออกมา หนึ่งร้อย กรัม เพื่อจะทำตัวครองแครงเผือกก่อนนะคะ พอน้ำเดือดก็นำเผือกลงไปต้มให้สุกค่ะ ใช้เวลาสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ผ่านไป สิบ นาทีเผือกของเราก็สุกเปื่อยดีแล้วค่ะ แม่ซีลองเอาช้อนนะคะ เขี่ยเขี่ยดู ปรากฏว่ามันนุ่มแล้วก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ ปิดแก๊สยกลงแล้วก็นำไปนวดกับแป้งได้เลยค่ะสำหรับแป้งที่เราใช้ในวันนี้ก็จะเป็นแป้งมันนะคะ ใส่ลงไป หนึ่งถ้วยตวง หรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กรัมค่ะ จากนั้นก็ใส่เผือกร้อนๆลงไปเลยนะคะ ใช้ส้อมเนี่ยยีให้เข้ากันค่ะเมื่อเผือกกับแป้งเข้ากันดีแล้วก็จะทยอยใส่น้ำร้อนนะคะ น้ำที่เราต้มเผือกไว้เมื่อกี้เนี่ยแหละค่ะ ใส่ลงไป น้ำเนี่ยจะต้องร้อนจัดนะคะ เพื่อทำให้แป้งสุก แป้งจะได้ไม่คืนตัวค่ะ ทยอยใส่ทีละนิดแล้วก็ค่อยๆนวดจนกระทั่งแป้งเนียนนุ่มดีนะคะ ใช้ช้อนก่อนนะ ห้ามใช้มือนะคะ เพราะว่ามันร้อนมากถ้าแห้งไปก็ค่อยๆเติมค่ะ ทีละนิดนะ พอแป้งเริ่มอุ่นเราจะใช้มือนวดแล้วค่ะ แม่ซีล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นวดให้เนียนเลย โอเคค่ะ แป้งได้ที่ดีแล้วนะคะ ดูลักษณะค่ะ จะคล้ายๆกับดินน้ำมันนะคะ นวดให้ได้แบบนี้เลยค่ะ ใครผสมแป้งแล้วรู้สึกว่ามันแฉะเกินไปเนี่ย สามารถเติมแป้งมันได้ทีละนิด แล้วก็นวดให้ได้แบบนี้เลยนะคะ ในทางกลับกันของใครรู้สึกว่าแป้งแห้งเกินไป ก็สามารถเติมน้ำร้อนทีละนิดได้เช่นกันค่ะ นวดแป้งเสร็จแล้วก็เตรียมขึ้นรูปกันค่ะ เตรียมถาดที่โรยด้วยแป้งมันเพื่อป้องกันแป้งติดนะคะ แล้วก็พิมพ์คลองแคลงค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไปนะคะ วิธีการขึ้นรูป เราก็โรยแป้งมันลงไปบนพิมพ์นิดหน่อย เพื่อไม่ให้แป้งมันติดพิมพ์นะคะ แล้วก็เคาะออก จากนั้นหยิบแป้งมาหนึ่งก้อน ขนาดตามชอบเลยนะ วางลงไปค่ะ แล้วก็กด เราก็จะได้แล้วนะคะ คลองแคลงหนึ่งตัว วางลงบนถาดได้เลย มาดูกันอีกชิ้นค่ะ กด แล้วก็ดันไปข้างหน้า ตัวคลองแคลงเผือกก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ พักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ เราจะมาทำบัวลอยแก้วเผือกกันต่อค่ะ ใช้เผือกหั่นเต๋าห้าร้อยกรัมนะคะ เตรียมถาดเอาไว้ ใส่แป้งมันลงไป เยอะๆได้เลยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วนำเผือกที่เตรียมไว้ลงไปต้ม แม่ซีจะต้มทีละครึ่งนะคะ ถ้าต้มทีเดียวหมดเวลานำไปคลุกกับแป้ง มันจะคลุกได้ไม่ทั่วถึงค่ะ เราจะใช้เวลาต้มอยู่สักประมาณ สาม นาทีนะคะ เราต้องการให้สุกแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ เพราะว่าเราจะต้องคลุกกับแป้งแล้วนำมาต้มอีกที ถ้าเกิดว่าต้มตั้งแต่รอบนี้ให้สุก เดี๋ยวมันจะเละได้นะคะ พอครบเวลาก็ตักลงไปคลุกกับแป้งได้เลยนะคะ ไม่ต้องสะเด็ดน้ำให้แห้งนะ ลงไปทั้งแฉะๆได้เลยค่ะ เพราะจะทำให้แป้งเนี่ยยิ่งติดดีเลย คลุกให้ทั่วเลยค่ะ ถ้าติดกันก็ แซะออกนะคะ พอคลุกทั่วแล้วแม่ซีก็นำใส่ตะกร้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ร่อนเพื่อเอาแป้งส่วนเกินออกค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆจนหมดเลยค่ะ มาต้มแป้งกันเลยค่ะ แม่ซีตั้งน้ำจนเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยมัดลงไปหนึ่งมัดเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ เวลาต้มก็ต้มทีละอย่าง แม่ซีจะเริ่มจากคลองแคลงก่อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนเล็กน้อยเพื่อไม่ให้ติดก้นกระทะนะ ผ่านไปสักครู่แป้งจะลอยขึ้นมาหมดแสดงว่าสุกแล้ว แต่ให้ต้มต่อไปเพื่อให้แป้งมีความนิ่มขึ้นนะคะ สักประมาณ ห้า นาทีค่ะ พอครบ ห้า นาทีก็ตักขึ้นแล้วก็น็อกในน้ำเย็นได้เลยค่ะ เสียงฟ้าร้องดังมากๆเลยนะคะ บ้านแม่ซีตอนนี้ฝนครึ้มมาเลยค่ะ กระทะต่อไปก็ต้มบัวลอยเผือกแก้วค่ะ แม่ซีเทน้ำทิ้งเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำใหม่ต้มให้เดือดต้มให้หอมอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอน้ำเดือดก็ลงต้มได้เลย แบ่งครึ่งนะคะ อย่าต้มทีเดียวหมดไม่งั้นน้ำเนี่ยเวลามันเจอแป้งมันเยอะๆมันจะข้นได้ค่ะ คนนิดนึง แล้วก็ปล่อยให้สุกค่ะ พอเผือกลอยขึ้นมาหมดแบบนี้แสดงว่าสุกแล้ว แต่เช่นกันค่ะ ให้ต้มต่อไปอีกสักห้านาทีเพื่อให้แป้งมันนุ่มขึ้นค่ะ พอครบเวลาก็ตักขึ้นไปน็อกน้ำเย็นค่ะ พอจะต้มกระทะสองแม่ซีจะตักน้ำดูนิดนึงว่ามันข้นเกินไปไหม ถ้าเกิดว่าไม่ข้นเกินไปก็สามารถนำส่วนที่เหลือเนี่ยมาต้มได้เลย แต่ถ้าเกิดว่ามันข้นเนื่องจากแป้งมันนะคะ ก็เทน้ำทิ้งแล้วก็ตักน้ำมาต้มใหม่นะคะ ของแม่ซียังโอเคอยู่ก็ ต้มต่อเลยค่ะ มาทำน้ำกะทิกันต่อเลยค่ะ ใส่น้ำมะพร้าวลงไปนะคะ สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้ว สามารถคลิกเข้าไปดูกันได้ค่ะ ใบเตยมัดแล้วก็เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่ะ พอน้ำมะพร้าวเริ่มเดือดก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ตามด้วยเกลือป่น คนให้ละลายนะคะ พอน้ำตาลและเกลือละลายหมดเราก็ใส่หัวกะทิค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไฟอ่อนแล้วก็รอให้กะทิเดือดขึ้นมาอีกรอบนะคะ พอกะทิเริ่มเดือดแต่ไม่ต้องเดือดพล่านนะคะ ให้เดือดแค่ขอบหม้อก็พอ หรือสังเกตว่ามีไอความร้อนขึ้นมาก็ใช้ได้ เราก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ ตามด้วยคลองแคลงกับบัวลอยแก้วที่เราทำไว้นะคะ สะเด็ดน้ำให้ดีก่อนแล้วใส่ลงไปค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วก็รอให้น้ำกะทิกลับมาเดือดขอบหม้ออีกรอบค่ะ น่าทานมากๆเลยเนาะ เดือดขอบหม้อแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลย มาตักดูกันอีกรอบนะคะ เนื้อมะพร้าวอ่อนจุกๆ บัวลอยแก้วเผือก ครองแครงเผือก หอมมากๆเลยค่ะ ไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เรามาชิมกันเลยค่ะ นี่นะคะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ ได้ความหนึบหนับจากตัวครองแครงนะคะ ได้ความหอมจากเผือก มะพร้าวอ่อน ตัวกะทิเนี่ยก็มีรสชาติหอม หวาน มัน เค็มนิดๆ อร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ